สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ที่วัดบางไผ่นะครับ ที่อยู่ที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี วัดบางไผ่พระอารามหลวงนี่นะครับ เป็นวัดที่ยิ่งใหญ่มโหฬารแล้วก็เป็นวัดที่เก่าแก่ ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาทีเดียว ที่วัดนี้นะครับเพื่อนๆทราบไหมจะมีการนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ มาเพื่อปฏิบัติธรรมนะครับ โดยจะมีการนุ่งขาวห่มขาว แล้วก็ทางวัดนี่ก็จะมีการจัดที่พักให้นะครับสองคืนสามวัน อาหารเนี่ยก็จะเป็นอาหารมังสวิรัตินะครับ วันหนึ่งก็ทานสองมื้อนะครับ ทางวัดก็จะจัดให้ ก็ตรงจุดนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาสอบถามเกี่ยวกับเรื่องของผู้ที่มาปฏิบัติธรรมที่นี่เป็นอย่างไร เพื่อนๆติดตามมาชมได้เลยนะครับ
สู้กล้องนะ
เอ่อ เพื่อนๆครับวันนี้เนี่ยผมมายังวัดบางไผ่พระอารามหลวงนะครับ ก็มาเจอกับ พี่ๆนะครับที่นุ่งชุดขาวเพื่อมาปฏิบัติธรรม ก็เลยอยากจะให้เพื่อนๆได้ชมนะครับว่าเป็นอย่างไร ก็มาพบกับคุณพี่คนหนึ่งนะครับเอาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณพี่ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับชื่อ
ผมชื่อต้อมครับผม
ชื่อต้อมนะครับแล้วก็ที่เรามาที่วัดบางไผ่เนี่ยมาทำอะไรครับ
ครับ เพื่อมาปฏิบัติธรรมครับ วิปัสสนากรรมฐาน
โอ
สามวัน้สองคืนครับ
สามวันสองคืนแล้วเราก็นุ่งขาวห่มขาว
ใช่ครับ
ใช่ไหมแล้ว
เข้มเข้ม
ปฏิบัติธรรมอย่างเข้มงวดนะครับ เพื่อยึดถือแล้วก็ทำจิตใจให้สบาย
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมครับ แล้วก็มีคุณพี่นะครับ ก็จะมีคุณป้าต้องเรียกคุณป้าแล้วเรียกคุณพี่ไม่ได้แล้วเรียกเรียกคุณป้า
จะได้สาวขึ้นไปเยอะเลย
อ่าคุณป้าช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ คุณป้าอะไรครับ
อมรบุญเฉลียวค่ะ
อ่าคุณป้าอมรบุญเฉลียวอ่าคุณป้าครับ
อะอรุณนาถราดล
อ่าคุณป้าครับ
อาภากรสืบธงชัย
อ๋อ
คุณผานิ่มอรุณค่ะ
คุณป้า อ่าคุณ
อ๋อเมย์กฎชมนค่ะ
อ่านี่แหละครับบรรดาทั้งหมดนี่นะครับหกท่านนี่ครับที่มาปฏิบัติธรรมอย่างเข้มงวดที่นี่สามวันสองคืน แล้วก็ตรงจุดนี้เนี่ยครับผมรบกวนนิดนึงถ้าหากว่าเพื่อนๆเขาอยากจะมาร่วมทำแบบนี้เขาจะต้องทำยังไงอ่าช่วยแนะนำหน่อย
ให้ให้ให้ป้าแนะนำนะครับ
เอาต้อมอะต้อมอะ
ผมเพิ่งมาครั้งแรกครับ
เอามาอะไร
ข้อมูลเลยไม่แน่นครับผม
เอาข้อมูลไม่แนะนำไม่ใช่เลยคุณป้าครับ การที่เราอยากจะมาปฏิบัติธรรมเนี่ยที่วัดบางไผ่นี่เขาทำกันยังไง แล้วมีวัตถุประสงค์ยังไงครับ ช่วยอธิบายหน่อยครับ
เออก็ต้องมาติดต่อกับเอ่อพระที่ปฏิบัติที่นี่นะคะ
โอ้ครับผม
ค่ะ แล้ว แล้วก็เออเราเออได้ได้รับคำอ่าคำแนะนำค่ะ
แนะนำคำแนะนำจากพระ
จากพระ
อ่าแล้วไงต่อครับ
อ่า เราก็มาเอ่อมาปฏิบัติเลยมาลงมาลงชื่อมาลงทะเบียนนะคะ
อ๋อต้องลงทะเบียนก่อน
ค่ะค่ะลงทะเบียนก่อน
ครับเพื่อกำหนดวันใช่ไหม
ค่ะ ใช่อ่า
ว่า
เพื่อว่าเราจะมา
ว่าเราจะมา
ว่าเราจะมาครับผม
ค่ะ ค่ะ
แล้วพระก็จะให้กำหนดวันว่า
เราจะ
วันไหน
วันไหนค่ะ
กลุ่มไหนแบบนี้ใช่ไหม
เออท่านจะกำหนดวันไว้แล้วนะคะแล้วเขาจะจัดที่ให้เราพัก
ครับ อ๋อมีอ้าวมีพักที่นี่ด้วยเหรอ
ค่ะ มีที่ให้เราพักที่นี่ค่ะ
โอ
เดือนละหนึ่งครั้งครับผม
้ อ๋อเดือนละหนึ่งครั้งอ๋อพักที่นี่แล้วไงต่อครับ
เมื่อเราเข้าเอ่อที่ปฏิบัติแล้วเราก็เอ่อตั้งตั้งจิตตั้งใจปฏิบัติจริงๆ
ครับ
ค่ะอืมแล้วแล้วก็ปิดวาจานะคะ
อ๋อครับผม
ค่ะ ตั้งใจจริงๆตั้งให้ตั้งใจจริงๆเราจะเราจะได้เอ่ออานิสงส์มากมาย
พระอาจารย์
โอ้ครับดีมากๆเลยครับที่วันนี้ก็ได้มาพบกับพี่ๆทุกๆท่านเนี่ยนะครับที่ได้เกี่ยวกับในเรื่องของการปฏิบัติธรรมที่วัดบางไผ่นะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากจะมาร่วม ปฏิบัติธรรมก็ขอเรียนเชิญนะครับมาติดต่อที่วัดได้เลยนะครับแล้วเดือนหนึ่งก็จัดหนึ่งครั้งใช่ไหมครับ
หนึ่งครั้งค่ะ
อ๋อเดือนละหนึ่งครั้งนะครับก็เพื่อนๆสะดวกช่วงไหนก็สามารถมาติดต่อเพื่อจองสถานที่และที่สำคัญก็จะมีที่พักให้แล้วอาหาร
อาหารครบค่ะ
มีให้ครับผม
อ๋อมีอาหารให้รับประทานนะครับ
มังส มังสวิรัติ
มังเป็นมังสวิรัตินะครับอาอาหารนี่ให้ทานทั้งสามมื้อเลย
สองมื้อค่ะ
สองมื้อครับ
อ๋อสองมื้อคือ
ค่ะเช้ากับกลางวันเพราะเรา
หลังเที่ยงไม่ได้เหรอครับ
เช้า
ถือศีลแปด
อ๋อถือศีลแปดเช้ากับเที่ยงแค่นั้นเองแล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่มี
อ่าค่ะ ค่ะ
อ๋อให้ทานมีน้ำ
มีน้ำปานะ
มีน้ำปานะตอนบ่ายอืม
ปานะ อ๋อโอเคก็ดีมากๆเลยนะครับ
ค่ะ
ก็โอ้โหวันนี้ผมถือว่าได้เป็นบุญกุศลเลยนะครับที่ได้มาพบพี่ๆที่ปฏิบัติธรรมนะครับก็ขอขอบคุณมากครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะมานะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เพื่อนๆได้ชมคลิปนี้แล้วที่ผมได้รีวิวนะครับเกี่ยวกับผู้ที่มาปฏิบัติธรรมซึ่งท่านก็จะนุ่งขาวห่มขาวแล้วก็ถือศีลและทานอาหารมังสวิรัติเพื่อให้จิตใจบริสุทธิ์เป็นการถือศีลและปฏิบัติธรรมที่วัดบางไผ่แห่งนี้เพื่อนๆสนใจก็สามารถมาติดต่อกับที่วัดได้เลยทางวัดก็จะมีการจัดโปรแกรมให้กับผู้ที่สนใจได้มาใช้บริการตรงจุดนี้ผมก็ได้รีวิวสอบถามผู้ที่มาปฏิบัติธรรมให้ท่านได้ฟังและได้เข้าใจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อท่านได้ดูคลิปนี้แล้วอย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์ส่งต่อให้กับเพื่อนๆได้ชมกันและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามในช่องสี่เหลี่ยมข้างล่างนี้ของ ProPipat นะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ